สวัสดีครับพบกับครัวสนามนะครับวันนี้ครัวสนามขอเสนอเมนู น่องไก่ต้มฟักมะนาวดองสูตรพิเศษที่สามารถทำขายได้ง่ายๆไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับเพื่อนๆวัตถุดิบมีดังต่อไปนี้น่องไก่500 กรัม ฟักหั่นเป็นชิ้น1ลูกเห็ดหอมแช่น้ำ5หัว มะนาวดอง1ลูก น้ำเปล่า2ลิตรสำหรับต้ม และที่ขาดไม่ได้คือรสดีซุปก้อนรสไก่ก้อนนี้เลยครับเพื่อนๆที่ครัวสนามเลือกใช้ รสดีซุปก้อนรสไก่ของเราจะช่วยทำให้น้ำซุปหวานหอมอร่อยกลมกล่อม แค่ก้อนเดียวก็ช่วยให้เราประหยัดเวลาและต้นทุนไม่ต้องปรุงเพิ่มเพราะรสดี ซุปก้อนรสไก่ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติผ่านการเคี่ยวน้ำต้มกระดูกและเนื้อไก่แท้ๆผสานเครื่องเทศไทยแท้อย่างสามเกลอรากผักชีกระเทียมและพริกไทย ให้รสชาติดีๆและประหยัดช่วยลดต้นทุนเครื่องปรุงและวัตถุดิบต่างๆไปได้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆเหมาะสำหรับทั้งทำขายและทำกินเอง ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้นะครับมาทำเมนูน่องไก่ต้มฟักมะนาวดองกันเลยครับเพื่อนๆน้ำเปล่า2ลิตร เราก็จะตั้งน้ำนะครับให้เดือดเลยนะครับเพื่อนๆรสดีซุปก้อนรสไก่1ก้อนนะครับเพื่อนๆจะสามารถใช้กับปริมาณน้ำเปล่า1ลิตร โดยที่เราไม่ต้องปรุงรสเพิ่มเลยนะครับเพราะเขาอร่อยเข้มข้นลงตัวอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้นะครับเมื่อน้ำของเราเดือดแล้วให้เราใส่รสดีซุปก้อนรสไก่ลงไปเลยครับเพื่อนๆน้ำในหม้อของเรามีปริมาณที่2ลิตรผมก็จะใช้รสดีซุปก้อนรสไก่ที่2ก้อนนะครับ พอรสดี ซุปก้อนรสไก่1ก้อนจะใช้กับปริมาณน้ำ1ลิตร เมื่อเรามีน้ำอยู่ในหม้อ2ลิตรเราก็ใช้รสดีซุปก้อนรสไก่2ก้อนนะครับเพื่อนๆโดยที่เราไม่ต้องปรุงเครื่องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่รสดีซุปก้อนรสไก่ของเราลงไปเลยครับ แล้วเราก็ใช้ทัพพีนะครับ คนให้ รสดีซุปก้อนรสไก่ของเรานะครับละลายไปกับน้ำเลยครับเพื่อนๆเราก็จะได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องปรุงรสเพิ่มเติมลงไปนะครับเพื่อนๆเมื่อเราคนรสดีซุปก้อนรสไก่ของเราจนละลายนะครับและน้ำเดือดขั้นตอนต่อไปใส่วัตถุดิบลงไปเลยครับ น่องไก่500 กรัม ฟักหั่นเป็นชิ้น 1 ลูก เห็ดหอมแช่น้ำ5 หัว และเราก็จะต้มน่องไก่ต้มฟักมะนาวดองของเรานะครับอีก 20 นาทีให้เขาสุกเลยนะครับเพื่อนๆอีก 20 นาทีเจอกันครับ เราก็ต้มน่องไก่ต้มฟักมะนาวดองของเรานะครับครบ 20 นาทีนะครับขั้นตอนนี้นะครับให้เราช้อนไขมันไก่ออกนะครับช้อนฟองช้อนไขมันไก่ออกเลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราช้อนฟองและไขมันไก่ออกมาแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปใส่มะนาวดองลงไปนะครับ1 ลูก แล้วก็ต้มต่ออีก5 นาทีนะครับเพื่อนๆเมนูน่องไก่ต้มฟักมะนาวดองของเราก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆจัดเสิร์ฟได้เลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับตักเมนูน่องไก่ต้มฟักมะนาวดองเราลงถ้วยเลยครับเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วนะครับเมนูน่องไก่ต้มฟักมะนาวดองเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับเพื่อนๆผมจะชิมน้ำซุปนะครับ น้ำซุปสุดยอดจริงๆครับเพื่อนๆรสชาติน้ำซุปของเราอร่อยหอมหวานได้รสชาติแบบไทยแท้จริงๆนะครับเพื่อนๆรสดีซุปก้อนรสไก่เพียงอย่างเดียวก็ทำให้น่องไก่ต้มฟักมะนาวดองของเรานะครับอร่อยพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากทำขายนะครับน่องไก่ต้มฟักมะนาวดองหม้อนี้ต้นทุนโดยรวมอยู่ที่73 บาทสูตรนี้นะครับสามารถตักเสิร์ฟได้4 ชามต้นทุนต่อชามอยู่ที่14 บาทผมก็จะแนะนำให้ขายอยู่ที่ชามละ30 บาทนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากทำเมนูต่างๆรสดีซุปก้อนก็ยังมีอีก2รสชาติที่ครัวสนามอยากให้ลองคือรสดีซุปก้อนรสหมู ถึงรสชาติน้ำซุปกระดูกหมูแท้เน้นๆผสานเครื่องเทศไทยและ รสดีซุปก้อนรสต้มยำสูตรน้ำพริกเผาจัดจ้านถึงเครื่องต้มยำแซ่บเข้มสไตล์ไทยสามารถนำไปสร้างสรรค์เมนูใหม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆรสชาติอร่อยเข้มข้นแน่นอน เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven Big C Lotus และ ร้านค้าทั่วไปและสามารถสั่งซื้อรสดีซุปก้อนทั้ง3รสชาติได้ทางออนไลน์ใน Lazada Shopee ได้เลยนะครับเพื่อนๆ พิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อใน Shopee รับไปเลยโค้ดส่วนลด 20% ไม่มียอดขั้นต่ำท้ายนี้ก็มีกิจกรรมดีๆจากรสดีซุปก้อนมาให้เพื่อนๆพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของร้านอาหารทุกคนมาร่วมเล่นกันนะครับ กับกิจกรรมฝากร้านกับรสดีซุปก้อนจัดเต็มความอร่อย กติกามีดังต่อไปนี้ถ่ายรูปหน้าร้านคู่กับรสดีซุปก้อนพร้อมขายร้านของเพื่อนๆและบรรยายความอร่อยของเมนูชามน้ำที่ทำด้วยรสดีซุปก้อนรสใดก็ได้ ใต้คอมเมนต์ของโพสต์กิจกรรมที่ปักหมุดไว้ที่หน้าเพจสอนทำอาหาร by เชฟขวัญและติดแฮชแท็กให้ถูกต้องนะครับลุ้นรับรางวัลสุดคุ้มจากรสดีซุปก้อนได้ง่ายๆเงื่อนไขเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่โพสต์กิจกรรมเดี๋ยวครัวสนามแปะลิงก์ไว้ให้ในแคปชั่นนะครับเพื่อนๆพิเศษจากรสดีซุปก้อนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนให้ add ไลน์ผู้ช่วยร้านอร่อยไว้เลยนะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่แคปชั่นหรือสแกน QR Code ตามที่ขึ้นนี้ก็ได้ครับกดลงทะเบียนแล้วส่งภาพที่ร่วมเล่นก็ลุ้นรับของรางวัลไปอีกต่อเลยครับเพื่อนๆวันนี้ผมต้องขอตัวไปรับประทานก่อนนะครับสุดยอดมากเมนูนี้น่องไก่ต้มฟักมะนาวดอง ขอตัวไปรับประทานก่อนนะครับ สุดยอดจริงๆฝากด้วยนะครับรสดีซุปก้อนรสไก่อร่อยเข้มข้นลงตัว